เตือนถนนนครศรีธรรมราชทุ่งสงช่วงหน้าโรงเรียนบ้านท้ายสำเภาผู้ขับขี่มักง่ายพุ่งตัดข้ามถนนกระทันหันเพื่อกลับรถบางรายย้อนศรส่งผลให้เกิดอุบัติเหตุเป็นประจำ พิกัดที่เกิดการเฉี่ยวชนเป็นประจำจะอยู่ตรงจุดกลับรถบ้านท้ายสำเภาหน้าโรงเรียนบ้านท้ายสำเภาอำเภอพระพรหมจังหวัดนครศรีธรรมราชบนทางหลวงหมายเลข สี่ศูนย์สาม นครศรีธรรมราชทุ่งสงโดยจากการลงตรวจสอบของทีมศูนย์ประสานงานร่วมด้วยช่วยกันสำนึกรักบ้านเกิดจังหวัดนครศรีธรรมราชร่วมกับนายกฤษณพงษ์ชัยคตมูลนิธิกู้ภัยนครทำให้ได้เห็นพฤติกรรมของผู้ขับขี่บางรายที่ตัดข้ามถนนกระทันหันเพื่อต้องการกลับรถโดยไม่ระวังรถทางตรงที่มาด้วยความเร็วเช่นเดียวกับการขับรถย้อนศรโดยไม่คิดถึงอันตรายที่จะเกิดขึ้น
พอดี เส้นนี้เป็นถนน นครทุ่งสงและมันมีอุบัติเหตุบ่อยครั้งแล้วอุบัติเหตุที่เกิดบ่อยครั้งก็ออกมาจาก ถนนข้างวัดท้ายสำเภาแล้วก็พุ่งตรงมาที่ยูเทิร์นที่สามนับจากนี้ แล้วรถไปทางตรงก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง อย่างไม่มีไฟกระพริบและไม่มีไฟสัญญาณเตือน อย่างนั้นก็รถย้อนย้อนศรครับ เวลารถย้อนศรมาตรงนี้ก็ยูเทิร์นสมมติมาทางตรงนี้แล้ว รถย้อนศรมาทางนี้ยูเทิร์นแล้วก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุ เมื่อไม่นานมานี้ก็ชนเสาไฟฟ้าเสียเสียชีวิตยูเทิร์นช่องที่สาม
เรื่องนี้นายปรีชาวิเศษสิทธิ์ผู้อำนวยการแขวงทางหลวงนครศรีธรรมราชที่หนึ่งยืนยันกับทีมงานศูนย์ว่าสาเหตุหลักที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุมาจากความมักง่ายของผู้ขับขี่ศูนย์ประสานงานร่วมด้วยช่วยกันจึงฝากเตือนถึงผู้ใช้รถใช้ถนนบนถนนสายนครศรีธรรมราชทุ่งสงไม่ฝ่าฝืนกฎจราจรหยุดพฤติกรรมเสี่ยงป้องกันความสูญเสียที่อาจเกิดขึ้นได้ที่สำคัญเมื่อประสบเหตุหรือพบเห็นความเดือดร้อนแจ้งมาได้ที่สายด่วนร่วมด้วยช่วยกันโทร หนึ่งหกเจ็ดเจ็ด เราพร้อมเป็นสื่อกลางส่งต่อความช่วยเหลือตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง